แฟรนไชส์ชาอันอันนะคะเราอยู่มาปีที่ 5 แล้วนะคะซึ่งมี 400 กว่าสาขาทั่วประเทศรู้จุดอ่อนจุดแข็งเห็นปุ๊บน่าสนใจชาอันอันเราคิดมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนอื่นสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านชานมไข่มุกเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะก็จะขอแนะนำเลยว่าเลือกรูปแบบของร้านรูปแบบของแฟรนไชส์รูปแบบของหน้าร้านของตัวเองเพราะถ้าเราทำร้านเครื่องดื่มที่เป็นเหมือนร้านทั่วๆไปเราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดให้ลูกค้าหรือว่าสร้างความสนใจให้ลูกค้ามาซื้อของเราได้ดังนั้นคุณจะต้องคิดให้ออกว่าเราจะทำรูปแบบไหนทำให้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อของเรา ส่วนข้อที่2เป็นเรื่องของการลงทุนค่ะงบการลงทุนสำหรับมือใหม่บางทีคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆหรือจำนวนมากเพื่อให้เกิดความเสี่ยงในการทำธุรกิจลองแบบชุดเล็กๆหรือว่าทำในงบประมาณที่คุณสามารถทดลองได้แล้วหลังจากนั้นเราค่อยเพิ่มเติมขยายเพิ่มได้ค่ะสำหรับข้อที่3ที่คุณจะต้องคิดถึงนั่นคือเป็นเรื่องของทักษะทักษะอะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนรู้สำคัญมากว่า1โลกตอนนี้เป็นโลกของออนไลน์ดังนั้นทักษะของการเรียนรู้ทางด้านออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นสื่อการทำภาพทำคลิปต่างๆซึ่งตอนนี้มีแอปมากมายเลยเพิ่มทักษะตรงนี้รับรองได้ว่าคุณจะมีเครื่องมือหนึ่งเครื่องมือที่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างกับร้านทั่วๆไปได้ สำหรับจุดเด่นของแบรนด์ชาอันอันนะคะชาอันอันเราคิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะว่านักลงทุนหรือคนที่ตัดสินใจอยากจะลงทุนเปิดร้านขายเครื่องดื่มนั้นน่ะเขามีความกังวลเรื่องใดบ้างหนึ่งก็คือหน้าตาของร้านจะต้องโดดเด่นสวยงามเห็นปุ๊บน่าสนใจคนเห็นแล้วรู้สึกเอ๊ะอยากจะเข้ามาชิมและจุดเด่นข้อที่2คือเรื่องของเงินลงทุนเรามีงบลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ 29,900 แบบลูกค้าสามารถที่จะมีเคาน์เตอร์เป็นของตัวเองเราแค่ออกแบบนะคะเอาป้ายตกแต่งร้านให้ลูกค้าทั้งหมดเลยสามารถเปิดร้านได้เลยมีอุปกรณ์และวัตถุดิบสูตรพร้อมคนสอน train สดให้หมดจุดเด่นข้อที่3ของชาอันอันคือเรามีการ train สอนให้ลูกค้าได้มีทักษะในการทำออนไลน์ไม่ว่าการทำสื่อทางรูปภาพการสร้างเพจแล้วสมัคร Delivery ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยเรามีทีมงานคอย train สอนให้คุณปรึกษาได้ตลอดเลยค่ะแฟรนไชส์ชาอันอันนะคะเราอยู่มาปีที่5แล้วนะคะปีนี้ซึ่งมีสาขาเติบโตขึ้นถึง400กว่าสาขาทั่วประเทศดังนั้นเรา รู้จุดอ่อนจุดแข็งว่าเราจะต้องเพิ่มเติมยังไงให้สาขาลูกค้าแฟรนไชส์ซีของเราเติบโตได้และอยู่แบบมั่นคง ใครก็ตามนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของร้านอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ลองพิจารณาแฟรนไชส์ชาอันอันนะคะ ช่องทางติดต่อก็มาทางเบอร์โทรและ LINE แอดนี้ได้เลยนะคะ สร้างธุรกิจไปพร้อมกัน สามารถปรึกษาได้ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับ 20 ท่านแรกที่ติดต่อจาก SME สร้างอาชีพ เรามอบส่วนลดให้เพิ่มอีก 4,000 บาท รีบๆตัดสินใจจองกันเข้ามานะคะ